ใครเข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์สักคนละทีนะฮะ
Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับกันมากับ map Blox Fruits อีกแล้วนะฮะเป็น EP ที่ 41 นั่นเองนะครับผมเดินทางมาเกือบ 50 EP แล้วและในวันนี้ฮะแฟนผมเนี่ยก็ได้ทำการทำหมัดมังกร V2 เสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะได้ทำเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างมากเลยครับที่แบบคนดูพิมพ์เข้ามานะฮะแบบมันเป็นการถกเถียงกันระหว่างช่องคอมเมนต์นะฮะว่ามันต้องใช้ลูกไฟอยู่หรือเปล่านะครับในการที่จะทำหมัดนี้ ซึ่งบางคนก็บอกว่าไม่ต้องใช้แล้ว 400 ม้าแล้วก็มีของทุกอย่างพร้อมแล้วก็สามารถไปซื้อได้เลย บางคนก็บอกว่าไม่ต้องใช้ลูกไฟที่มันชื่อไฟแล้ว แต่ว่าใช้ที่เสกบอสก็สามารถทำได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยไปทำการเก็บมันมาทั้ง 2 อันเลยนะฮะก็คือทั้งที่เสกบอสแล้วก็ทั้งที่ทำหมัดนะฮะสรุปก็คือเรายังคงต้องใช้ที่ทำหมัดอยู่นะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้ที่เสกบอสได้นั่นเองนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่นะเขาเรียกว่าข้อเท็จจริงไอ้น้อง เราต้องลองเว้ยเรามัวแต่แบบถามคนอื่นไม่ได้หรอก ซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราเนี่ยได้ทำการกลับมาที่โลกหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าแฟนผมเนี่ยทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับหมายถึงหมัดอะหมดทุกอย่างแล้วนะฮะขาดอย่างเดียวก็คือตอนนี้เป็น God Human นะครับมันต้องใช้ถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะวัตถุดิบเนี่ย material นะครับมันต้องใช้จะมีเกล็ดมังกรทั้งหมด 10 อันนะครับแล้วก็ครีบนะครับเป็นครีบเป็นหางปลาเป็น fish tail นี่นะฮะทั้งหมด 20 อัน Mystic Droplet อันนี้นะฮะอีก20 อันนะฮะแร่แมกมานะครับเป็นเศษแมกมาอันนี้ก็คือ magma ore นะครับอีก 20 อันสำหรับแฟนผมก็น่าจะขาดแค่แร่แมกมาเดียวนะครับอีกแค่ 6 อันเท่านั้นผมก็เลยกลับมาที่โลกแรกเนื่องจากว่าโลกแรกเนี่ยมันฟาร์มง่ายนะน้องไม่ได้กลับมาโลกแรกนานจำอะไรได้บ้างเนี่ยหรือจำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้จำไม่ได้
จำอะไรไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะแมกมากันก่อนนะฮะเธอเปิดฮาคิด้วยแล้วเธอเห็นมอนบนเกาะนี้มาทุกตัวเลยอ่ะทุกตัวเลยเธอสามารถจัดการกับมันได้แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้
<laughs>
magma ore อีกทั้งหมด 4 อัน เวลามัน drop เนี่ยมันจะขึ้นบนหัวเลยว่าของ drop มันจะขึ้นเป็นสีม่วงๆเธอสังเกตไว้ดีนะจะขึ้นพร้อมกับพวก XP กับเงินมันมังกรอ่ะน้องทำมาแล้วน้องก็ลองใช้ดูลองใช้กับมอนดูแบบ skill Z เนี้ยลอง skill Z ใส่มอนอุ้ยต่อยทีเดียวตายเลย skill Z ก็จะเป็นการพุ่งไปแล้วมันก็จะติดตัวนะพุ่งไปเลย นี่เท่เท่มากแล้วก็ skill X เป็นการปล่อยมังกรออกมาเธอก็ปล่อยได้เลยควบคุมได้ skill C นะครับเป็นการระเบิดอันเก่าก็ระเบิดได้ใช่ปะแต่ว่าอันนี้มันกว้างกว่าไงแล้วมันเท่กว่าด้วยหลายอย่างก็คล้ายๆเดิมแหละแต่มันก็กว้างกว่าแล้วก็อีกอันนึงครับก็คือดาบคู่เด้ง skill ครบแล้วไหนน้องลองโชว์ดิกดค้างได้มันจะสร้างพายุใหญ่ๆแล้วก็ปล่อยออกมา นั่นแหละส่วนที่ X ก็กดค้างได้แล้วเธอก็เล็งมอนตัวนี้เล็งไว้ นั่นแหละเฮ้ยน้องน้องน้อง
โอ้ยโอ้
<laughs> drop แร่แมกมามาบ้างไหม
เฮ้ยเธอมัน drop มาแล้วชิ้นหนึ่งอะ
ตอนนี้บอสเกิดแล้วเธอรับ quest ก่อนรับ quest ตรงนี้ มันจะเป็น quest อันสุดท้ายเลยถ้าจะไม่ผิดนะเป็น magma emerald อันสุดท้ายเลย บอสตัวนี้มันจะ drop ปืนซึ่งโอ้โหเขาเคยมาตามล่ามันประมาณ10กว่าเซิร์ฟมั้งกว่าจะ drop ครับมาเดี๋ยวผมให้แฟนลองสู้กับไอตัวนี้ดูนะครับเป็นบอสนั่นเองนะฮะน่าจะไหวแหละผมว่าเพราะบอสมันเวลแค่300เองเปิดฮาคิด้วยนะเดี๋ยวตีมันไม่เข้าเพราะมันใช้ผลแมกมา สู้เลยแป๊บเดียวน่าจะตาย เนี่ยตีไป ตีธรรมดาน่าจะตายอยู่นะเพราะว่า <laughs> บอยไม่เก่งเลยอ่ะ
อ้าว
บอยกระจอกมาก drop อะไรไหมพวกแมกมาหรืออะไรพวกนี้
ไม่ดรอปไม่ดรอปอะไรเลย
โอเค ช่างมันแล้วกันเรามาจัดการข้างนอกต่อเธอตีพวกนี้ก็ได้จริงๆตีได้ทุกตัวบนเกาะนี้เลยมัน drop เหมือนกันหมด อะไรอะตีไปเลย อีก3อันเองอ่ะขาดอีกแค่3อันถ้า drop แล้วบอกนะ drop ครบแล้วอ่ะ3อันเลยน่าจะไม่ยากหรอกมั้ง
ไอ้โลน หัวมันโล้นไหมวะเนี่ย
อะไรเธอ
ไม่โล้นเหรอ
<laughs> เธอมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่รู้ว่าเธอซื้อไปหรือยังอ่ะเขาลืมเหมือนกันนี่ทางนี้ทางนี้นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดินมาเดินมา
<laughs>
นี่ตรงนี้เธอจะเห็นว่ามันไม่เห็นหรอกแต่ว่าเดินเข้าไปตรงนี้ได้เนี่ยคุยกับไอ้นับผีหลอกวิญญาณหลอนแล้วเธอก็ซื้อมา700,000ถ้าจำไม่ผิดใช้750,000
ได้อะไรมา
มันเป็นดาบมันเป็นดาบเธอพิมพ์ว่า soul S S O U อันแรกก็จะสตันเธอเดินไม่ได้ใช่แข็งไงอันที่สองก็ มันรัวๆประมาณนี้ตีไปตีไป นั่นแหละนั่นแหละใส่ฮาคิด้วยมันจะทำให้ตีแรงขึ้น อุ้ยเขาตีปุ๊บเขาได้ <laughs> skill แรก40เธอน่าจะใช้ได้แล้วหรือเปล่ามีเปล่ามีเปล่านั่นแหละอุ้ยแรงนะทำเล่นไป stun มอนด้วยเนี่ย รัดเลย
ไม่ได้มาแล้วอีกอันนึง
อุ้ยขาดอีก2อันครบยังครบยัง
ครบแล้วอยู่ไหนแล้วอ่ะ
20 อันใช่ไหม นี่ไงครบแล้วก็ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันที่เกาะ
20อัน
jungle จริงๆไม่ได้มาทำอะไรหรอกเขาจะให้เธอมาสุ่มผลเฉยๆพอดีอยากได้ของฟรีอ่ะน้องเงินเธอมีเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย
ประมาณ <laughs> 12 ล้าน
<laughs> เงินก็มี 2,900,000เฮ้ยเขาจนยังวะจนในชีวิตจริงมาในเกมเลยอ่ะได้ผลไรได้ผลไรไหนโอ้
พี่โม มันคืออะไรอ่ะ
my god ไหนเอามาไหนเอามาไหนอุ้ยเก็บไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเธออยากเห็นว่าไอ้ผลเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> ไม่มี skill อ่ะ ยืด
<laughs>
<laughs> มันเป็นสปริงอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้บอสมันเกิดหรือเปล่านะแบบบอสตัวอื่นๆเงี้ยแต่เขาว่าน่าจะไม่เกิดหรอกบางตัวมันก็ drop ดาบไงแล้วเขาอยากให้เธอเก็บดาบอะไรพวกนี้ เดี๋ยวดูกันที่นี่ก่อน นี่เกิด นี่ตัวเนี้ยไม่รู้เธอมีดาบของไอ้นี่ยังเนี่ยไอ้หมอเนี่ยตีไปก่อนแล้วกันลองตีไปสู้กับมันตีไป นั่นแหละนั่นแหละ stun มันตีไป ได้ดาบไหมได้ดาบไหมดาบมีไหมโอเค
ไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันโลก2โลก3ครับเดี๋ยวไปทำหมัดให้เสร็จดีกว่านะฮะตอนนี้เดี๋ยวขาด fragment น่าจะขาดแค่ fragment ละเข้ามาน้อง รู้ไหมไอมอนตัวนี้ก็ขายปืนนะเธอสามารถซื้อปืนได้ทุกอันเลยจะซื้อก่อนไหมซื้อมาไม่ต้องใช้หรอกเก็บไว้เฉย อะไร <laughs> เอาไว้ดีกระปอมนั่นนะนี่เดี๋ยวพาไปต่อเดี๋ยวพาไปซื้อที่อื่นต่อก็จะเป็นเกาะมารินฟอร์ด นี่เธอตรงนี้นี่ตรงนี้มันก็ขายพวกปืนใหญ่ด้วยน้องเลิกดีดหัวชาวบ้านเล่นทุกทีไม่รู้ว่าเธอมีผ้าคลุมวันนี้หรือยังน่าจะยังไม่มีนะจำได้ยังไม่มีอ่ะเธอตีมันไปเผื่อได้ผ้าคลุมมันก็จะ drop ผ้าคลุมไปตัวเนี้ยอุ้ยเธออย่าลากหัวมันเธอ
ใครยิงมันไม่ได้เหรอ
ยิงได้แต่ไม่มี damage เฮ้ยได้ปะไม่ได้
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ไม่ได้
<laughs> วันนี้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเข้าไปเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องเก็บของโลกหนึ่งด้วยไงเพราะว่าบางอย่างเธอยังไม่มีเลยอันนี้นี่เธอเก็บกล่องอันนี้เธอจะเห็นทางลงไปใต้ดินอ่ะลงไปลงไปแล้วเธอก็ซื้อมันจะเป็นหมวกของตาเหี่ยวแต่ว่าในเกมนี้ทำออกมาเหมือนน่องไก่บูดเลยอ่ะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่สกาย สกายก็จะมีตัวขายเหมือนกันกระโดดลงเลยนะ มันจะมีอันนี้รับอยู่แล้วเธอก็ขึ้นมาข้างบนนี้ทีนี้ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวชื่อโยชิมันจะเป็นกรองของเอเนลมันจะเหมือนแบบวงแหวนรอบๆหลังเดี๋ยวเรากลับไปที่โลก3แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปทำต่อให้เสร็จแต่วันนี้เขาว่าจะพาเธอไปเยี่ยมเกาะศาลเจ้าคิซึเนะเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวต้อง AFK ไปครับเดี๋ยวเรากลับที่โลก3กันก่อน
A few moments later.
อ่ะครับเรากลับมาที่โลก3แล้วนะฮะตอนนี้เธอมี fragment เท่าไหร่ครับไม่ใช่
สองพัน
2,000
2,915
2,915เธอต้องช่วยเขาลงดันนะเธอรู้จักการลงดันไหมอาจจะไม่รู้หรอกนะครับเพราะผมไม่เคยพาแฟนผมลงดันเลยสักรอบหนึ่งโอเคเขาก็จะซื้อดันตรงนี้แต่ว่าเธอไม่ต้องซื้อนะเขาซื้อเองเธอมาเหยียบตรงนี้ไว้นี่ไอ้ตรงเนี้ยเหยียบเข้าไปให้เป็นสีเขียวนั่นแหละ ไป เดี๋ยวเราลงดันกันครับเธอต้องช่วยเขานะเธอใช้ดาบอะไรก็ได้นะตอนนี้ใช้ดาบที่ damage แรงๆเลยใช้เลยแล้วก็ทำ bug พระได้นะทำได้เซิร์ฟนี้มันเซิร์ฟสิงคโปร์ทำได้อยู่ละอุ้ยมอนมาเดี๋ยวเขาตีมอนก่อน โอเค เพิ่มนี่เปิดฮาคิด้วยเปิดฮาคิด้วย กดตัว J ตัว J บนหัวจะมีจุดแดงๆอ่ะนั่นแหละเธอก็ตีไปช่วยเขาตีจนกว่ามันจะหมด ตีไปตีไป ในด้านนี้เปิดฮาคิสังเกตไม่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นเราจะเท่าเทียมกันผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันวะ
<laughs>
เฮ้ยเธอโดนลักพาตัวนะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มาตามเข้ามาทีนี้เราก็ต้องไปเกาะต่อไปซึ่งเขาเป็นเผ่าเงือกเขาสามารถลงน้ำได้แต่เธอไม่สามารถลงได้นะตายนะน้องนั่นแหละ
<laughs>
จริงๆขึ้นเรือได้แต่เรือช้ากว่าอีก ไปเราก็ช่วยกันตีต่อ หลังๆมามอนมันจะมี skill เยอะนะจะมีพวกใช้ผลปีศาจด้วยใช้หมัดมังกรไม่ใช่ดิไม่ใช่หมัดมังกรหมัดมังกรเก่งเกินมันสายฟ้ามันสายฟ้า V1 เธอจำได้ไหมที่มันสามารถมี skill ล็อกด้วยอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวมอนมันจะใช้ ระวังไว้นี่ตัวนี้มันใช้นะนี่เห็นไหมเห็นไหม ระวังนะเฮ้ยน้องระวังโดนลักพาตัวนะ โอเค
มันลักพาตัวได้ด้วยเหรอ
wave ที่ 2ก็ไอ้ skill บอลนั่นแหละไอ้ที่มันเป็นหนามอ่ะแล้วมันจะพาเธอไปด้วยมันจะลักพาตัวไป นี่นะ เผาเลย โอเค ผ่าน wave 3ไปเราไปต่อกันที่ wave 4เห็นเกาะด้านหน้านี่ไหมอุ้ยโดนล็อกโดนล็อกระวังมันล็อกนะเธอมันจะมี skill ที่มันใช้แบบผลปีศาจแล้วมันล็อกขานี่ไอ้มอนพวกนี้มันสามารถล็อกขาได้ระวังนะไอ้ที่มันเป็นตัวสีม่วงอ่ะใส่ชุดม่วงๆอ่ะ ตีไปตีไปเขาโดนล็อกโอ้ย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 ร้องอุ้ยน้องใจเย็น
โอ้ย
โอเคไปเราไปเจอบอสน่าจะลงแค่รอบเดียวก็พอแล้วแหละเขาว่าเดี๋ยวเราไปตีมอน elite เอาอีก101อุ้ยบอสมาเกือบโดนอุ้ย โอ้ยเขาเก่งอ่ะอุ้ยเขา bug อะไรไม่รู้เขา bug skill ที่เห็นปะ
ไม่เห็น
เมื่อกี้ตัวเขา bug อะไรไม่รู้อ่ะแบบ skill ยังติดเต็มตัวเลย โอเค เรียบร้อยน่าจะจบละอุ้ยยังไม่จบนี่หว่าข้างบนหลังคาบนหลังคาไอตัวนี้มันขึ้นไปได้ไงวะนั่นอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเราจะสู้มันยังไงวะเนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย แปลงร่างเอาอยู่ดีก็ขึ้นไปข้างบน นี่โดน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  โดนพาใหญ่เข้าไปน้อง เรียบร้อยเอ้ยจบสักที
3,915
โอเคอุ้ยก็ขายเยอะดีกว่า915ก็อีกรอบหนึ่งลงอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราตัดไปอีกทีนึงตอนที่ลงดันเสร็จดีกว่านะครับเธอไปเหยียบรอเลยเดี๋ยวเขาซื้อชิปแป๊บนึงเสร็จแล้วอีกดันหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปสู้กับ elite นะฮะตอนนี้เธอมีเท่าไหร่ 4,000 แล้วใช่ไหมมารับ quest นี่น้องนี่ออกมาออกมาน้องถือตะเกียบเดินไปเดินมา
<laughs>
<laughs> เราไปที่เกาะเต่านะฮะเหมือนกุ้งล็อบสเตอร์เลยอ่ะเธอ
อะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูเขาดิ โคมไฟ
ทำไมต้องเป็นโคมไฟอ่ะ
โคมไฟไงจิ้งจอกก็ต้องคู่กับโคมไฟปะใช่ปะวะ
ดวงไฟเหอะ
มันก็มีดวงไฟไงทีเนี้ยมันก็ต้องแบบเป็นโคมไฟอะไรอย่างงี้เดี๋ยวมันไม่ญี่ปุ่นอ่ะเธอเข้าใจปะเฮ้ยบนได้อีกแล้ว
<laughs>
ต้องให้เธอฆ่านะเพราะเขาฆ่าไม่ได้เนี่ยอุ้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 ย ได้อะไรไหมได้อะไรไหม
ไม่ได้
ได้ fragment ใช่ปะโอเค เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาเกือบละเกือบมั่วละตามนี้มาน้องเธอรู้ป่ะไอ้ที่มันเป็นสับปะรดหรือว่าเป็นส้มอะไรพวกเนี้ยมันคือบ้านหมดเลยนะเพราะนี้
อันนี้คือ ส้มเหรอ
ใช่มันไม่เขาเรียกมันสับปะรดตลอดนะเธอรู้ป่ะตรงนี้ตรงนี้เห็นไอ้ท่อนไม้ท่อนนี้ไหมยืนก่อนยืนก่อนเธอกดดาบปิดไปเพราะว่าเดี๋ยวมันเกะกะไงนี่เธอต้องเข้ามาตรงนี้
<laughs>
เห็นปะแล้วก็ลงมาข้างล่างมันจะมีปรมาจารย์
โอ้ยทำไมมันซับซ้อนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ข้างล่างไหนอ่ะ
นี่เธอก็มาซื้อกับมันเธอก็จะได้หมัดแบบเขาซึ่งไอ้หมัดที่เราเคยทำไปแล้วทั้งหมดนั้นไอ้พวกหมัดสายฟ้าหมัดมังกรอะไรเมื่อกี้เราสามารถไปเปลี่ยนใช้ได้ทุกเมื่อโดยที่เราไม่ต้องทำใหม่แล้วตอนนี้เราปลดล็อกทุกอย่างละไปตอนนี้เขาไม่รู้ว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่สำหรับในเกมนี้คืนต่อไปมันคือพระจันทร์เต็มดวงหรือไม่เต็มดวงเขาก็ดูไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดพระจันทร์เต็มดวงแล้วเนี่ยเราต้องรีบไปที่ซีอีเวนต์อะไรพวกทะเลคำสาปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพาเธอไปหาเกาะคิซึเนะตอนนี้เธอฟาร์มหมัดไปก่อนก็ได้แปลงร่างเป็นพระแล้วใช้บั๊กหมัดใหญ่ได้นะนั่นแหละลองต่อยดูดิ ต่อยไป
ไม่เห็นใหญ่เลยไหนอ่ะ
เธอลองดูดิเอฟเฟกต์เธอดูเอฟเฟกต์เขาเอฟเฟกต์เขาเนี่ยเท่าขี้มดเธอลองต่อยของเธอดูดิ เห็นปะ เนี่ยมันไกลแปลว่ามันใหญ่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเกิดมันใกล้เนี่ยของเขาเห็นว่ามันต้องต่อยใกล้มากเลยนั่นแหละแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะอันนี้ครบเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่าตอนเนี้ยมันพระจันทร์ใกล้เต็มดวงหรือยังตอนนี้เธอฟาร์มไปก่อนนะเดี๋ยวเขามาแป๊บนึงเขาไปถามคนอื่นด้วยเพราะเขาไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่เรื่องพวกนี้
A few moments later.
เอาละครับในตอนนี้เราก็ทำการออกทะเลมาแล้วนะฮะคือตอนนี้เรากำลังหนีอยู่อุ้ย full moon มาแล้วเธอเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเขต6แล้วนะเพราะว่าถ้าเข้าไปตอนนี้เราจะเจอกับเกาะศาลเจ้าถ้ามันไม่ผิดพลาดอะไรอ่ะอาจจะเจออยู่แล้วโอเคฮะมาเราจะลองเข้าไปดูนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าขอให้เจอเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่เธอเกาะศาลเจ้าเห็นไหมแล้วเธอก็ไปกดตรงกลางกดตรงกลางตัว E เนี่ยตัว E กดเลยกดเลยแล้วเธอจะเห็นมันจะยิงเดือกันบอลออกไป เป็นไงเป็นไงเท่โคตรเท่เลย นี่มันก็จะกระจายดวงไฟออกไปนะเราก็ต้องไปเก็บดวงไฟเนี่ยให้ครบ20อันออกมาน้องแล้วน้องแปลงร่างเป็นพานแล้วก็ไปเก็บเลยนะ
ตรงไหนอ่ะ
ออกมานอกทะเลดีกว่าออกมานอกทะเลมันจะเก็บง่ายเห็นดวงไฟไหมเก็บเลย
เก็บยังไงอ่ะ
แค่ชนก็ถือว่าเก็บละ
เอ้ยไอ้น้องอยู่นิ่ง
นี่โอ้ยหนีถ้าเก็บแล้วมันจะขึ้นตรงหัวสีม่วงๆนะตรงกลางอ่ะนั่นแหละว่ากี่อันแล้วเธอก็ดูด้วย
ๆเธอทำไมอันที่มันตามหลังเขาไม่ได้มาสักที
อันนั้นเก็บไม่ได้อันนั้นเป็นดวงไฟนำทางเรา
สิอ๋อ
นะครับเราก็ต้องเก็บไปอย่างนี้นะฮะจนกว่าจะครบ20อันที่จริงมันสามารถเก็บได้เท่าไหร่ก็ไปสุ่มได้นะแต่ว่า20อันเนี่ยมันจะแบบ
อ่า
drop ของดีกว่าไงยิ่งเยอะยิ่งดีอะไรเงี้ยโอเคผมจะเก็บไปเรื่อยๆฮะเรามีเวลาเก็บทั้งหมด3นาทีนะเธอถ้าเกิดว่าครบ3นาทีแล้วเกาะมันจะหายเกาะไม่หายหรอกแต่ว่า full moon มันจะจมแล้วเราจะไม่สามารถแลกของได้
13วะละ
อุ้ยน้องไวจังอ่ะพี่9อันอยู่เลยเก็บเลย เฮ้ยอันนี้โอเค 12อันของเขา12อันอยู่เลยว่ะเฮ้ยทำไมมันเกิดเยอะวะ
15 พอครบละ
โอเคเธอครบแล้วก็ยืนรอบนเกาะเลยก็ได้แต่เขาของงมปลาแป๊บนึงตอนนี้ผมขายแค่ริบบิ้นอันเดียวนะครับที่มันเอาไว้ตกแต่งมันเป็นของประดับได้อะไร
ดูแป๊บ
อธิษฐานอธิษฐาน
อุ้ยเธอ
ได้อะไรมา อุ้ยเขาได้ฮาคิสีฮาคิมาไหนเธอได้อะไรอุ้ยโอ้โหน้องดวงดีมากน้อง
โคมไฟ ได้ค่ะ
ไอ้ดวงโคตรดีอ่ะทำบุญวันไหนอ่ะเขาก็รอบเดียวได้เหมือนกันสลับ ID นี้แต่ว่าอีก ID หนึ่งยังไม่ได้เลยว่าถ้าจะไม่ผิดคนอื่นนี่หากันแทบตายนะโอเคเธอกดกลับบ้านปะทีนี้เราพอละได้ของดีละไม่ต้องมาละโอเคเธอจะฟาร์มไหมเธอจะฟาร์มก็ฟาร์มได้นะ350เหมือนกับหมัดนั่นแหละ skill ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย พ่นไฟได้ก็ดีนะฟาร์มไว้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าละกันค่อยมาโชว์ skill นะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า